เฮ้ย ห้าม ดูอยู่ นี่ยังไม่เคยดูเลยนะเนี่ย มิวสิกเพลงคนดั้นลื้อเนี่ย ไม่มีใครแก้เลยดื้อรั้น คนดื้อรั้นนะคะ อยากดูเหรอ <laughs> ไม่ ห้าม ห้าม จะได้ดูแน่นอนวันพรุ่งนี้นะคะ1 ทุ่มตรงที่ Facebook ของ werkgang แต่เดี๋ยวเขาก็จะแชร์ไปที่ Facebook ของ IFC แหละ แต่ว่าใครที่ยังไม่ได้เป็นแฟนของใครทั้งคู่นะ facebook.com/werkgang ใช่ไหม werkgang นะคะ หรือว่าไปที่แฟนเพจของ Rose ก็ได้ facebook.com/rosefanclub วันพรุ่งนี้ก็คือวันที่ 10 1 ทุ่มตรง 1 ทุ่มตรงจะเป็นพรีเมียร์เลย จะได้ชมพร้อมกันก่อนใคร <laughs> ยกเว้น <laughs> ที่หลังโรสแป๊บหนึ่งนะ <laughs> เฮ้ย พอแล้ว จะดู